รู้สึกสบายมันรู้สึกไม่สบาย
เกะกะแล้วคิวแล้วตอนเนี้ยเนาะ คันคอ
ดูดิ
เอามือเข้าไปเกาดิเวลาคัน
อิ่มแล้วอะไปล้างจาน
เลิกฟิตเนาะวันเนี้ย
สวัสดี ให้ดูตรงนี้ไหม
อืม
เขาไปดูเลยตรงนั้น
ก็ดูตรงนี้ไง
บอกให้ดูตรงนี้
น้ำทำไมดูหลอกกันวะน้ำโหดูรู้เลยว่ายัด
เออ คือถุงเท้า
ไม่ได้ยัดเว้ย
อย่างน้อยอย่างน้อยก็เอาโหซิลิโคนอย่างเงี้ยเอาดิ
คิว
ใช่คิว
เถียงอ่ะเถียงเถียง
ก็พูดดีน่าเกลียดก็มันมาชุดชั้นในไหม
เถียงคุณเถียงผม
มันมาชุดชั้นในไหม
คุณเถียงเลย
มันคือดูมดูมเดอะซีรีส์
ว่าว่ามันไม่ปลอม
คิวดูดีๆมันไม่ได้รัดแค่นมมันรัดทั้งตัวเสื้อมันเล็ก
อ๋อ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
มันไม่ได้เกี่ยวว่าน้ำอ่ะดูเถอะเสื้อมันเละดูดิ
ล้อเล่นล้อเล่น คือมันรัดทั้งตัวเห็นไหม
เห็นไหมว่าน้ำมาผอมแค่ไหนเห็นยัง
หายใจออกไหมขมแมวอยู่อ่ะ
คุณเข้าแมวทำไม
แล้วใส่สเตย์ทำไมไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวยังอีกยัง
สเปรย์ใส่ไม่ได้รู้สึกไม่ขึ้น
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเห็นคนเลย
ยังอีกโอ้ย
เฮ้ย
น้ำเอ้ย
แต่น้ำขวดเยอะจริง ขนแขนอะแบบโหพรุบเลยอะ
เว้นวรรคเลยนะ
เร็วเลยนะเร็วเลยนะ
ต้องแก้ให้ไวอย่างนี้ไม่งั้นนี่ยาวครับผม
เอ็มก็ไม่ได้ด่าเลย
ก็มันไม่โดนแดดไง
แต่พี่เอ็มไม่มีขนเลยอะ
จริงเหรอ
ขนแขน
เนี่ย
มีด้วยเนี่ย
ขนแขนมี
ลืมเลย
ขนแขนมี
ขนขา
ไม่แต่เอ็มโกนไง
ฮะ
เอ็มโกน
โกนขนอะไร
ขนหนวด
ไม่ใช่ละ
ขนข้าง
ขนขา
เราไม่ค่อยมีขน
เดี๋ยวทำไมตอนเช้าอะตอนตอนบ่ายปากคนละสีคืออะไร เมื่อเช้านี่แดง
เอ้า ทำไม
คิดได้เหรอตัวเองไม่ได้อยู่สีแดงเลยเป็นสีปาก
ก็อยากทาสีแดงอะ แหม นั่งดีๆไหมมีท่าหนึ่งน้ำทำสวยมากเลยเว้ยท่าเต้น
ก็อยากจะเซ็กซี่บ้างอะไรบ้างนะเขาเซ็กซี่บ้าง
ท่าเต้นอะน้ำทำสวยมากน้ำอย่าทำตรงนี้น้ำอย่าทำตรงนี้น้ำอย่าทำตรงนี้
ท่าไหนวะ ไม่
มีอันนี้พูดจริงแล้วแบบมีอยู่ประมาณแปดสี่แปดเว้ยมันทำท่าที่สวยอยู่ท่าเดียวอะเออ
บ้าเหรอ
คืนนี้วิ่งเนี่ยวะ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ใครเจอสกอตเทปบ้างปะเราพูดจริงๆเราเราต้องการสกอตเทป
คิวจะเอาปะ จะเอาปะ
อยู่ไหน
เราเห็นอยู่ในห้องนู้น
ไม่คิวมีคิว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 ดึงคิวดึงสายมาคิวดึงมายาวๆแล้วคิวก็
เฮ้ยโดนว่าแน่เลยยังเขียนเนื้อไม่เจ็บเลย
อ่ะ
ปิดติดกับกระเป๋าเพื่อเอาออกมาใช้
เขียนเนื้อไม่จบเลยอะ
ทำไม
อยู่ห้องไหนแม็ก อยู่ห้องไหน
standby หลังเวทีอ่ะ
อุ๊ย
อืม
แสงทำเป็นดี
เธอเดินมาหาทำหน้าเบี้ยวเธอบิด
บอกไม่มี ไม่มีใครใหม่
พอเหอะพี่พอเหอะพอเหอะ
แต่เพลงนี้เป็นเพลง
แทบไม่ออก
โทษนะคะ
ติดหูนะเพลงที่พี่ร้อง
ไหนชิมหน่อย
จะไม่เห็นอยู่ทีมเดียวกันที่ด่า
ใช่ไง
ชิมหน่อย
แรงจังวะ
โคตรเสียใจอะที่ไม่ได้ร้อง
ผู้ชายสมัยนี้รุนแรงจังวะ
เพลงอะไร
รุนแรงจัง
ดี
อมพระ
จะบอกว่าน้อง
ก็ต้องด่ากัน
น้องคิดถูกแล้วแหละที่น้องไม่ได้ร้องเพลงเนี้ย
ไม่อร่อย ไม่อร่อย ไปตักไม้มา
ไม่ตัดวะ เอาไปหลักสิครับน้องน้ำ
มาหอมก่อนหอมก่อน
เหม็นนะไม่หอม
ฮะเป็นบ้าอะไรเดินตะโกนอะไรข้างหลัง
บอกพี่ภูมิ
อะไรเป็นบ้าอะไร
บอกอะไรเหรอ
แซงทำเป็นดี เอาดิ
ทำไม
น้ำน้ำยาน้ำ
แล้วทำไม กล้าเหรอ
กล้าดิ
โอ้
ทำไมยังไม่กล้าใหญ่มากว่ะวันนี้ใหญ่กว่าบอกเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ battle เขา battle วันเสาร์ลูกไม่วันนี้
ไปไปไปเกะกะใครทำหอยตกเนี่ย
ไอ้นะ หอยแกสิตก
ก็นี่หอยไหม
ไหนหอยไหนหอยอ๋อหอย
ตาน่ะ
หอยจริงๆว่ะ
เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
เป็นบ้าอะไรหรอ
หอยจริงๆว่ะ
เอมเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
เกมก็อย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วใครจะไปรู้อ่ะ
จิตใจคิดแต่เรื่องเงี้ย
นี่นี่ดูดูดูบ้าหรือเปล่า
ก็มันคือหอย
แก้ว Slurpee ไปไหนวะ
อยากจะพัก
เอาไมกี้เหรอ
บ้าเปล่า
หัวใจ
บ้า
อะไรผมไม่เห็นคุณเอามาสักที
เอ้าก็ยังไม่ได้ล้างแล้วมันไปไหนวะเดี๋ยวกัน
ไม่ เอาช้อนพี่สิ ให้ช้อนเดียวกันได้ไง
เขาห้ามต่อช้อน
เขาห้ามต่อช้อน
นี่
มันไม่ได้ต่างกันเลยจากตักมาแล้วใช้ช้อนพี่
ดูดิเหมือนให้อาหารหมาวะ
อ่ากินมันปูนปูนนะปูนปูน
เคาะจานด้วยนะวันหลังอ่ะ
จริงเหรอห้ามต่อช้อนเหรอ
อืมมันไม่ดี
ทำไมอ่ะ
หรือว่านะแม่แม่ก็พลาดเลย
because of you
ไปซื้อช้อนเนี่ยต่อแม่หาขอเหลือ ห้าสิบบาทใช่ไหม
มันมาแล้วมันมาแล้วล่ะ มันมาแล้วไอ้แม็กคนเดิมมาแล้ว
ตึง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  ตึงตึง
ยังอีกยังอีก
ตึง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 
อากิน Slurpee
ตึงตึงตึง ตึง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 
ประเด็นคือแก้วคุณหายไปไหนนะ
คุณก็ดูใต้ขวด ใต้ใต้แก้ว
ตึงตึงตึง
ไม่ใต้แก้ว
ตึงตึงตึง
อันนี้คิว แก้วคุณหาย
คืออะไรอ่ะ
คุณไปวางไว้ที่
เลิฟบิดไง
นั่นน่ะ บนเวฟอ่ะ
อ๋อ
เออน้ำฝากล้าง Slurpee บนเวฟไปเดี๋ยว ผมไมโครเวฟซีพีอ่ะ
ทำไมหรอ
มันมี Slurpee อยู่ขวดนึงอ่ะ เอาล้างน้ำให้หน่อยล้างน้ำแล้วก็คว่ำเลย
ทำไมอ่ะ เป็นเอามากเป็นเอ๋อ
พอดีน้ำ
ไม่ เกลไม่ ไม่
พอดีน้ำ
ไม่
ถ้าสมมติคิว
เฮ้ยจะล้างบ้าเอ้ย
ถ้าสมมติคิวไม่มีแฟนแล้วคิวเป็นแฟนไม่ทำงานนะ
เธอเดินมาหาทำหน้าเบี้ยว
ทำหน้าเบี้ยว เธอบิด เบี้ยวไม่เอาไอ้น้ำ
เป็นบ้าเหรอ นี่เต็มหน้า
ล้างมือไง
มาดู
ตวัด
น้องมือมาดูถึงคิ้ว ถึงคิ้วเลยเนี่ยดูดิ ตาเป็นประกายดูดิ กลัวอะไรเหรอคิว
เฮ้ยลองเปียก
กลัวอะไรเหรอ
ไม่กลัว ก็ก็มีเหมือนกันนะ ลองดู เฮ้ยเราอย่าระแวงกันเลยเก็บเลยเก็บ อย่า
เกมไงเกม
อย่ามันเปียกกันเนี่ยเอ้ย
จำเนื้อ ไม่ได้ปัญหานะพี่ตอนนี้คือทำนองมันไม่อยู่นิ่ง
คิวล้างแก้ว Slurpee ให้พี่ปูนด้วย
ฮะ
ถ้าจะถ้าจะอันนี้ก็
แปลก
ทำนองก็ทำนอง
ไม่แปลกมากเลยไอเนื้อไม่ได้เป็นปัญหาตอนนี้ ปัญหาคือทำนองคือถ้าให้ร้องโดยไม่มีไม่มีดนตรีตอนเนี้ย
เดี๋ยวคิวจะล้างแก้ว Slurpee ให้พี่ปูนเอง บ้าเลย
นึกไม่ถูก
เหมือนกัน เหมือนกัน ร้องเพลงร้องเพลงอะ
ไม่หมายถึงว่านึกไม่ออกเลยว่าทำนองเป็นยังไงไม่ได้เพี้ยนอะไรเงี้ยผมนึกไม่ออกเลยอ่ะว่าทำนอง
อ้าวครับ
ฟังไงก็ไม่เข้า
หวานไป ไม่ชอบ เนี่ยเขากดติดน้ำตาล
มันคือสี่เก้าสี่อ่ะ เดี๋ยวนะ น่ารักจ้ะ
น่ารักปะน่ารักก็รักสิ โอ้ภูมิ
ยังอีกยังอีก
โอ้ภูมิ เอาก็รอลุ้นไปเลย ถามมาด่าก็ยังดีอย่างเงียบไป
ดูใหญ่เกินไปจริงจัง
อะไรเหรอ
เปล่าคนเราส่งสารมันก็ต้องการการส่งสารขึ้นกลับมา
กระเพาะแพะ
คือด่ายังรู้สึกเจ็บไม่เท่าแบบเงียบ ใจเย็น น้ำเป็นไร
เป็นไรลูก
เป็นไร
เป็นไรอ่ะ
พี่ได้กินเลือดได้กินเลือดบนหน้ามีปะ
ไม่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 
โอ้
ไม่ไรวะ
ชนเก้าอี้เปล่า
ไม่ไรอ่ะ หัวโขกนี่
หน้าข้างหน้า
โอ้ตายแล้วดังหักเลยทำมาเอามาแพงนะ
โอ้
ออกมาออกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ไปโดนได้ไง
หันเร็วไปหน่อย
โอ้
ได้กลิ่นเลือดได้กลิ่นรู้กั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 น
ปากเบ้า
รู้กันปากแตกเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงหัวตรงหัว
หัวไม่แตกหัวไม่แตก
ฝั่งนี้
แล้วไปโดนยังไง
โง่ไง
อ่ะปาก
เดินเร็วไปหน่อย
โอ้
ไม่แล้วมันโดนได้ไง
คือคือตะกะคืออะไรคือเดินแล้วก็เดินชน
คือหยุดสักนิดนึงอ่ะเป็นพี่นะ ถ้าจะเดินนี้นะ
น่าสงสารชีวิตเศร้า หัวโขกขอบเนี่ย
แล้วแต่เลยนะ
เดิน
อันนี้พี่ยังไม่ปลอบด้วยพูดจริง ว่าพี่จะไม่ปลอบน้อง พี่จะไม่ปลอบน้องเด็ดขาด
โอ๊ย
พี่เป็นพี่น่ารักมากเลยล้างแก้วให้น้องล้างจากล้างช้อนให้น้องด้วย
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เธอเดินมาหาทำหน้าเบี้ยว เธอบิด ไม่ออก เหมือนผลักป่า ไม่ใช่คน ขี้ไม่ออกอีกอะ
กินอีกแล้วกินยาอีกแล้ว
สี่เม็ดเลยแล้วกัน
คิว
มันไม่ออกจริงพี่สองวันแล้วเนี่ย ไอยาที่พี่พี่ทีมงานเขาให้มาก็ก็ไม่ออกเหมือนกัน
โห อันไหน
เดี๋ยวจากนี้นี่คิวเพิ่งอายุ
โอ้ผม
คิวตอนนี้คิวเพิ่งอายุเท่าไหร่เองแล้วต้องกินยาถ่ายเนี่ย